ในโลกของภาพยนตร์อันกว้างใหญ่และมืดมิด ได้นำเสนอประสบการณ์ความสยองขวัญที่หลากหลาย ให้ผู้ชมได้เผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวมากมาย หนึ่งในนั้นคือสัตว์ประหลาดและปีศาจที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อกระตุ้นต่อมความกลัวในจิตใจของเรา พวกมันปรากฏตัวในรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่สัตว์กลายพันธุ์ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งจะมีตัวละครใดบ้างที่เราหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผลิตด้วยเสื้อรันบอย cotton พรีเมียม 100% เนื้อผ้าหนา ทรงสวย ใส่สบาย มาในดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจออกแบบกันมากๆ มีทั้งลายหน้าลายหลังคมชัดด้วยการสกรีนแบบ DTG คมละเอียดสูงไม่เหนียว และก็จมเนื้อผ้า ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ The Offspring สิ่งมีชีวิตลูกผสมสุดสยอง The Offspring เป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ที่ปรากฏตัวในช่วงสุดท้ายของภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญเรื่องเอเลี่ยนโรมูลัสซึ่งถือเป็นภาคที่ 9 ของแฟรนไชส์เอเลี่ยนนั่นเอง สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เกิดจากการผสมผสานระหว่างตัวอ่อนของมนุษย์กับสสารสีดำชนิด C01 ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดซีโนมอร์ฟขึ้นมานั่นเอง The Offspring มีลักษณะที่ผสมผสานกันระหว่างมนุษย์และซีโนมอร์ฟโดยมีรูปร่างเป็นชายรูปร่างผอมสูง ผิวซีด แต่มีอวัยวะบางอย่างที่เพิ่มเติมออกมาอย่างผิดปกติ เช่น หนามแหลมที่หลังที่ยังเจริญไม่เต็มที่ และมีการปล่อยสารดำออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีลักษณะคล้ายซีโนมอร์ฟแต่ The Offspring ก็มีความโดดเด่นตรงที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกที่คล้ายมนุษย์ โดยเฉพาะใบหน้าของมันที่ดูเหมือนมนุษย์มาก ซึ่งแตกต่างจากซีโนมอร์ฟทั่วไป สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับ The Offspring คือการเติบโตที่รวดเร็วและความกระหายเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความโหดร้ายที่เหนือกว่าซีโนมอร์ฟทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไล่ล่าเหยื่อ มันจะแสดงท่าทีที่โกรธแค้น และมีความสุขกับความเจ็บปวดของเหยื่อ ผ่านรอยยิ้มที่น่าสยดสยองของมัน แม้จะมีอายุขัยที่สั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า The Offspring ถือเป็นตัวร้ายที่น่ากลัว และน่าจดจำที่สุดตัวหนึ่งของแฟรนไชส์เอเลี่ยนอย่างแท้จริง The Blob สิ่งมีชีวิตกินคนจากนอกโลก The Blob เป็นภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกที่เล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตประหลาดจากนอกโลกที่ตกลงมาสู่โลกในรูปแบบของวัตถุลึกลับคล้ายก้อนวุ้นสีชมพู หลังจากที่อุกกาบาตพุ่งชนโลก สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ก็เริ่มเติบโตและแผ่ขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว มันกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ก็ตาม The Blob ไม่ทำอะไรมากนอกจากกินและเติบโต แม้จะเคลื่อนไหวได้ช้า แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างและดูดกลืนทุกสิ่งที่สัมผัสด้วยการห่อหุ้มวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเอง มันยังสามารถเล็ดลอดผ่านช่องว่างเล็กๆ และยังสามารถรวมตัวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อเพิ่มขนาดมากขึ้นตามเหยื่อแต่ละรายที่ถูกกิน อีกทั้งร่างกายของมันยังไม่เป็นอันตรายต่อความร้อนหรือไฟฟ้าทำให้การกำจัดมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ชาวเมืองต่างพยายามหาทางหยุดยั้ง The Blob จนกระทั่งมีคนพบว่ามันมีจุดอ่อนคือความเย็น และสามารถถูกแช่แข็งได้ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำ นอกจากจะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่น่าตื่นเต้นแล้ว The Blob ยังเป็นสัญลักษณ์ของภัยคุกคามที่มองไม่เห็น และความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จักในช่วงที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย ท่ามกลางสงครามเย็นที่กำลังดำเนินไป และ The Blob ก็ถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์ที่กำลังคืบคลานเข้ามาคุกคามโลกเสรีนั่นเอง Christine รถเก๋งปีศาจสยองขวัญ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันของสตีเฟนคิง เรื่องราวติดตามการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของอาร์นี่คันนิงแฮมและคนรอบตัวของเขา หลังจากที่เขาซื้อรถพรีมัสฟิลลี่สีแดงขาวคลาสสิกปี 1958 ชื่อ Christine มาขับ ซึ่งดูเหมือนมันจะมีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเอง และมีความพยายามเข้ามามีอิทธิพลครอบงำอาร์นี่อย่างไม่รู้ตัว มันเป็นรถยนต์ปริศนาที่มีชีวิตขึ้นมาอย่างลึกลับ และพยายามปกป้องทั้งตัวเองและเจ้าของอย่างสุดความสามารถ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คริสตินสามารถถ่ายทอดความรู้สึกเกลียดชังเข้าไปในคนขับของมันทำให้กลายเป็นคนที่มีอารมณ์ร้าย และกลายเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างได้อีกด้วย สิ่งที่ทำให้คริสตินน่ากลัว คือความหยุดไม่ได้ของมันนั่นเอง มันเป็นอาวุธมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากโรงงานขนาด 2 ตัน ที่สามารถพุ่งทะลุทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้อย่างง่ายดาย และที่เหลือเชื่อกว่านั้นคือ คริสตินสามารถรักษาตัวเองได้เหมือนกับวูล์ฟเวอรีนทำให้ความเสียหายที่มันได้รับแทบจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย แม้ว่าแนวคิดของรถยนต์ร้ายที่ขับเคลื่อนตัวเองจะดูตลกไปสักหน่อยในยุคสมัยนี้ แต่ความรู้สึกเกลียดชัง และความต้องการในการแก้แค้นที่ไม่หยุดยั้งของคริสติน รวมถึงความผูกพันที่แปลกประหลาดกับเจ้าของรถของมัน ก็ทำให้คริสตินเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจดจำและไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดทั้งหลายอีกมากมายนั่นเอง Moonlight Man ชายแสงจันทร์ผู้ปรากฏตัวในเงามืด ไมค์ ฟลานาแกน ผู้กำกับมากฝีมือที่โด่งดังจากการดัดแปลงผลงานของสตีเฟนคิง ได้สร้างสรรค์ตัวละครวายร้ายที่น่าสะพรึงกลัวมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ Moonlight Man จากภาพยนตร์เรื่อง Gerald's Game นั่นเอง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเจสสิก้าและสามีของเธอเจอรัลเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านริมทะเลสาบแห่งหนึ่ง โดยไม่ได้วางแผนมาก่อน อย่างไรก็ตาม เจอรัลเกิดอาการหัวใจวายอย่างเฉียบพลัน ขณะที่กำลังจะร่วมเพศแบบ BDSM กับเธอทำให้เขาเสียชีวิตและทิ้งเธอไว้ติดอยู่ในห้อง โดยมีกุญแจมือตึงมือสองข้างอยู่บนหัวเตียง เจสสิก้าเริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เธออาจจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำและอดอาหารก็ได้ หากเธอไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ ในความมืดมิดและความโดดเดี่ยว เจสสิก้าเห็นชายลึกลับคนหนึ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่และน่ากลัว เขาคอยหลอกหลอนและข่มขู่เธอ ด้วยถุงที่มีกระดูกและของสะสมแปลกๆอยู่ข้างใน เจสสิก้าพยายามหนีและเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์อันตรายนี้ ก่อนที่สุดท้ายเธอจะสามารถหนีออกจากบ้านพักได้ และได้ค้นพบว่าชายลึกลับคนนั้นก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่มีปัญหาทางจิตที่ทำเรื่องเลวร้ายมาแล้วมากมาย ทั้งการฆาตกรรม ลักลอบขุดสุสาน ไปจนถึงการกินเนื้อคน การเปิดเผยที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการมีอยู่ของมันในช่วงท้ายของเรื่องนี้ สร้างความน่าขนลุกและทำให้การปรากฏตัวของมันในครั้งแรก ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นไปอีก The Pale Man ปีศาจผิวซีดจอมเขมือบเด็ก The Pale Man เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวและโดดเด่นที่สุดในภาพยนตร์แฟนตาซีสยองขวัญเรื่อง Pan's Labyrinth ในปี 2006 ที่ถูกสร้างสรรค์โดยผู้กำกับชื่อดังอย่างกิลเลอร์โม เดลโตโร มันมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวและน่ารังเกียจ มีผิวหนังสีซีดและยืดหยุ่นได้ ผอมโซ และมีนิ้วมือที่แหลมคมเหมือนกับแครอท เดลโตโรต้องการสื่อให้เห็นว่า Pale Man ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ประหลาดในจินตนาการเท่านั้น แต่ยังเปรียบเปรยถึงระบบอำนาจที่เน่าเฟะและความชั่วร้ายที่กัดกินผู้คนถ้ำของ Pale Man ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนเห็นถึงความชั่วร้ายและความโหดร้ายของตัวละครนี้ได้อย่างชัดเจน ทั้งภาพวาดและกองเสื้อผ้ารวมถึงรองเท้าเด็กจำนวนมาก ซึ่งบ่งบอกว่า Pale Man กินเหยื่อของมันไปจนหมดสิ้น ไม่เหลือซากให้เห็น นอกจากนี้บริบททางประวัติศาสตร์ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังสงครามกลางเมืองสเปนในปี 1944 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนกำลังเผชิญกับความยากลำบากอย่างหนัก อาหารการกินหาได้ยากทำให้เด็กๆต้องอดอยากและทุกข์ทรมาน อาหารเลิศรสที่จัดเตรียมไว้ในถ้ำของ Pale Man จึงเป็นสิ่งล่อใจที่ยากจะต้านทานสำหรับเด็กๆที่กำลังหิวโหย เดลโตโรได้รับแรงบันดาลใจในการสร้าง Pale Man มาจากศิลปะคลาสสิกเช่นไซคลอปของโฮเมอร์และภาพวาด Saturn Devouring His Son ของโกยา ซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับการกินและการทำลายล้าง โดยสื่อถึงความอยากและความกระหายที่ไม่มีวันสิ้นสุดของอำนาจนั่นเอง Troll สัตว์ประหลาดยักษ์ในตำนานของนอร์เวย์ Troll Hunter ปี 2010 เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ found footage ที่สร้างชื่อเสียงให้กับผู้กำกับอังเดรโอเวลดัน ด้วยการผสมผสานตำนานสแกนดิเนเวียแบบดั้งเดิม เข้ากับรูปแบบภาพยนตร์สยองขวัญรูปแบบใหม่ได้อย่างน่าสนใจ โดยถ่ายทอดผ่านรูปแบบของภาพยนตร์สารคดีปลอมหรือ mockumentary ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้ติดตามการผจญภัยของนักล่าโทรลตัวจริง ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมเท่านั้น แต่ยังทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำนานและวัฒนธรรมของชาวนอร์เวย์ไปด้วย โทรลในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครในเทพนิยายอีกต่อไป แต่พวกมันคือสัตว์ประหลาดที่มีอยู่จริง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์มาก มีรูปร่างลักษณะที่น่าเกลียดน่ากลัว และมีความแข็งแกร่งมหาศาล พวกมันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและดุร้าย อีกทั้งยังชอบการล่าสัตว์และมนุษย์เป็นอาหาร ภาพยนตร์ได้นำเสนอโทรลหลากหลายสายพันธุ์ โดยโทรลแต่ละสายพันธุ์จะมีลักษณะเฉพาะและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เช่น โทรลป่าหรือโทรลภูเขา แสงแดดเป็นสิ่งที่โทรลกลัวมากที่สุด เพราะจะทำให้พวกมันกลายเป็นหินและระเบิดได้เมื่อสัมผัส เพื่อป้องกันไม่ให้โทรลออกมาทำร้ายผู้คน รัฐบาลจึงได้สร้างรั้วไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้อมรอบพื้นที่ที่โทรลอาศัยอยู่ และมีการติดตั้งอุปกรณ์ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตเพื่อจำลองแสงแดดเพื่อใช้กำจัดโทรลเมื่อจำเป็นอีกด้วย Merman สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งปลาจากใต้ทะเล Merman เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดสุดสยองที่ถูกเก็บไว้ในห้องทดลองลับของภาพยนตร์ Cabin in the Woods มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการสังหารเหยื่อของระบบที่ออกมาเพื่อทดสอบความกลัวของมนุษย์ มันมีลักษณะครึ่งคนครึ่งปลา ผิวหนังสีน้ำเงินซีด มีเหงือกและครีบที่หลัง ฟันแหลมคม และดวงตาสีดำที่น่ากลัว แม้จะดูตัวใหญ่และเคลื่อนไหวช้าบนบก แต่เมื่ออยู่ในน้ำ Merman จะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและว่องไว มันสามารถใช้ฟันแหลมคมในการฉีกเหยื่อ และยังสามารถพ่นเลือดของเหยื่อออกมาจากรูหายใจได้อีกด้วย Merman ปรากฏตัวในช่วงท้ายของภาพยนตร์ เมื่อระบบเริ่มล่มและสัตว์ประหลาดทั้งหลายถูกปลดปล่อยออกมา มันได้เข้าโจมตีสตีฟฮาร์ลีย์หนึ่งในเจ้าหน้าที่ห้องควบคุม และฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม นับเป็นฉากการตายที่น่าสยดสยองและน่าจดจำที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ สิ่งที่น่าสนใจคือแมนเนอร์น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์เขาคลาสสิกในตำนานอย่าง Creature from the Black Lagoon และ Frankenfish ซึ่งมีลักษณะเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งปลาที่มีความคล้ายคลึงกันนั่นเอง อีกทั้งยังมีรากฐานมาจากตำนานและเทพนิยายของหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกที่เรียกกันในหลาย ๆ ชื่อเช่น Merfolk หรือ Merlo จากตำนานไอริชและยังคงเป็นที่นิยมในปัจจุบันผ่านภาพยนตร์และวรรณกรรมสยองขวัญต่าง ๆ มากมาย The Stay Puft Marshmallow Man Marshmallow ยักษ์จอมทำลายล้าง Stay Puft Marshmallow Man เป็นตัวละครที่น่าจดจำที่สุดตัวหนึ่งจากเรื่อง Ghostbuster ปี 1984 ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยฉากตลกขบขัน และความสยองขวัญผสมผสานกันอย่างลงตัว และ Stay Puft ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ชัดเจนที่สุดของตัวละครที่ทั้งน่ารักและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน มันมีลักษณะเหมือนมัชเมลโล่ยักษ์ตัวใหญ่ที่มีความสูงถึง 100 ฟุต มีใบหน้าที่ดูเหมือนจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับมีความน่ากลัวซ่อนอยู่ แม้จะมีรูปร่างที่น่ารักและตลกขบขัน แต่เมื่อมันโกรธมันก็สามารถกลายเป็นปีศาจร้ายที่น่ากลัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ Stay Puft มีความแข็งแกร่งมาก สามารถสร้างความเสียหายกับเมืองได้อย่างง่ายดายและยังสามารถควบคุมสภาพอากาศได้อีกด้วย ไอเดียเริ่มต้นของ Stay Puft เกิดจากจินตนาการของแดนแอคคอยหนึ่งในนักแสดงและผู้เขียนบทของ Ghostbuster เขาต้องการสร้างสัตว์ประหลาดที่ดูไม่มีพิษมีภัย แต่กลับมีความน่ากลัวซ่อนอยู่ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากตุ๊กตาโฆษณาต่างๆ เช่น Pillsbury Doughboy และ Michelin Man นั่นเอง ถึงแม้ Stay Puft จะปรากฏตัวแค่ช่วงสั้นๆ แต่มันแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของแฟรนไชส์และนับเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นที่จดจำมากที่สุดใน Ghostbuster เลยก็ว่าได้ T-1000 สุดยอดหุ่นสังหารที่ไร้เทียมทาน T-1000 คือหนึ่งในตัวละครที่น่าจดจำที่สุดในจักรวาล Terminator เลยก็ว่าได้ มันคือหุ่นสังหารที่สร้างจากโลหะเหลวชนิดพิเศษ ทำให้มันมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการเลียนแบบมนุษย์คนอื่น หรือการเปลี่ยนเป็นอาวุธต่างๆ เพื่อใช้ในการโจมตี จึงทำให้มันเป็นศัตรูที่อันตราย และหลบหนีได้ยากที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในแฟรนไชส์นี้เลย เมื่อเทียบกับ T-800 ที่มีโครงสร้างเป็นโลหะแข็งแรง T-1000 นั้นมีความคล่องตัวและความสามารถในการปรับตัวที่เหนือกว่าอย่างมาก ด้วยร่างกายที่ทำจากโลหะเหลว มันสามารถไหลผ่านช่องแคบ เลื่อนลอดใต้ประตู หรือแม้กระทั่งซึมซับเข้าไปในวัสดุต่างๆได้อย่างง่ายดาย และถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างที่เป็นของเหลว แต่ T-1000 ก็มีความแข็งแกร่งสูงมาก มันสามารถทนทานต่อแรงกระแทกของอาวุธได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถรวมตัวกันมาเป็นรูปเดิมได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การจับกุมหรือการทำลายมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง แม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่ T-1000 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงมากที่สุดในแฟรนไชส์ Terminator ความสามารถพิเศษและความน่าสะพรึงกลัวของมันได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับภาพยนตร์แนวไซไฟ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับการสร้างสรรค์ตัวละครในรูปแบบต่างๆ ต่อไป แคลมปัสปีศาจผู้ลงทัณฑ์ในคืนคริสต์มาส แคลมปัสเป็นตัวละครในตำนานที่น่าสะพรึงกลัว และเป็นที่รู้จักกันดีในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เขาเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับซานตาคลอส โดยแทนที่จะมอบของขวัญให้กับเด็กดี แคลมปัสจะลงโทษเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดีอย่างรุนแรง ภาพยนตร์เรื่องแคลมปัสในปี 2015 ได้นำเอาตำนานของแคลมปัสมาตีความหมายในรูปแบบที่สยองขวัญและน่าสนใจมากขึ้น มันเป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษสำหรับผู้ที่ขาดความเชื่อและจิตวิญญาณแห่งวันคริสต์มาส ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกลัว และความมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเทศกาลที่ดูเหมือนจะสดใส และเต็มไปด้วยความสุขนั่นเอง แคลมปัสมีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัว คล้ายสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่ มีเขาโค้งยาวคล้ายแพะ และมีร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งนอกจากรูปลักษณ์ที่น่ากลัวแล้ว แคลมปัสยังมีพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวอีกด้วย เขาสามารถควบคุมสภาพอากาศได้อิสระ สร้างพายุหิมะและพายุฝนได้ตามต้องการ นอกจากนี้เขายังมีกองทัพปีศาจที่คอยรับใช้และช่วยเหลือเขาในการลงโทษผู้คนที่ประพฤติตัวไม่ดีอีกด้วยตำนานของแคมปัสมีต้นกำเนิดมาจากยุโรปกลาง โดยเชื่อกันว่าเขาเป็นปีศาจที่คอยมาลงโทษเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดีในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสเพื่อเป็นการเตือนใจให้เด็กๆเป็นเด็กดีและเชื่อฟังผู้ใหญ่ ความเชื่อเกี่ยวกับแคมปัสได้แพร่หลายไปทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการภาพยนตร์และวรรณกรรมสยองขวัญ ออดรี 2 พืชกินคนสยองขวัญจอมกระหายเลือด ออดรี 2 หรือเรียกสั้นๆว่าทูวีเป็นศัตรูหลักของภาพยนตร์แนวสยองขวัญในปี 1986 เรื่อง Little Shop of Horrors ซึ่งอิงจากละครนอกบรอดเวย์ปี 1982 ในชื่อเดียวกัน ออดรี 2 เริ่มต้นชีวิตจากต้นกล้าเล็กๆ ที่เติบโตในกระป๋องกาแฟว่างเปล่า แต่เมื่อมันได้รับเลือดมนุษย์เป็นอาหาร มันก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นพืชยักษ์ที่น่ากลัว มันมีใบสีเขียวเข้ม ลำต้นหนาและมีปากขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม แท้จริงแล้วออดรี 2 มาจากต่างดาวอันแสนห่างไกล มันมาถึงโลกด้วยความตั้งใจเพียงอย่างเดียว คือการแพร่พันธุ์และครองโลกด้วยการกินมนุษย์ มันปรากฏตัวในคืนที่เกิดสุริยปราคา และได้รับการดูแลโดยเซมัว พนักงานขายในร้านดอกไม้ เขาถูกชะตากับออดรี 2 และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีความสุข แต่ในขณะเดียวกันเจ้าพืชประหลาดตัวนี้ก็ค่อยๆเผยให้เห็นด้านมืดของมันออกมา ออดรี 2 ต้องการเลือดมนุษย์เพื่อเป็นอาหารในการเจริญเติบโต มันมีความหิวโหยที่ไม่มีวันสิ้นสุด และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้อิ่มท้อง แม้จะเป็นเพียงพืช แต่ก็มีความฉลาดหลักแหลม และสามารถวางแผนได้อย่างซับซ้อน มันสามารถหลอกล่อและควบคุมมนุษย์ให้ทำตามที่มันต้องการได้ อีกทั้งยังมีความสามารถพูดคุยและร้องเพลงได้อย่างไพเราะ มันจึงมักใช้เสียงของมันเพื่อหลอกล่อเหยื่อ และสร้างความสนุกสนานให้กับตัวมันเองอีกด้วย พินเฮดปุโรหิตแห่งนรก ผู้นำของเหล่าเซโนไบต์ พินเฮดเป็นตัวละครหลักที่น่าสะพรึงกลัวในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Hellraiser เขาเป็นผู้นำของเหล่าเซโนไบต์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่บิดเบี้ยวและน่าสะพรึงกลัวจากอีกมิติหนึ่ง และถูกเรียกออกมาสู่โลกมนุษย์ผ่านกล่องปริศนา ในแฟรนไชส์ Hellraiser เดิมทีพินเฮดเคยเป็นทหารอังกฤษชื่อเอเลียส สเปนเซอร์ซึ่งรู้สึกผิดหวังกับชีวิตและมนุษยชาติจากประสบการณ์ที่เขาได้พบเจอในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1นำพาเขาไปสู่การเรียกเซโนไบต์และเข้าร่วมกลุ่มของพวกมันพินเฮดมีพลังและความสามารถเหนือธรรมชาติมากมาย เขามีความรู้และความเข้าใจที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดทุกรูปแบบ อีกทั้งยังสามารถใช้มันควบคุมความทรมานของผู้คนได้อย่างอิสระ พินเฮดปรากฏตัวครั้งแรกในนิยายเรื่อง The Hellbound Heart ของไคลฟ์บาร์เกอร์ ก่อนที่จะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Hellraiser ในปี 1987 ไคลฟ์ต้องการให้พินเฮดมีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและน่าจดจำ และหนามแหลมเหล่านี้ก็ตอบโจทย์ความต้องการนั้นได้เป็นอย่างดี มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของตัวละครนี้เท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความเจ็บปวดและความทรมานที่เขาและเหล่าเซโนไบต์แสวงหาอีกด้วย แม้ว่าในตอนแรกเขาจะไม่มีชื่อ แต่ทีมงานสร้างภาพยนตร์ได้ตั้งชื่อให้เขาว่าพินเฮดเพราะใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมนั่นเอง นี่แหละครับต้นแบบ God Hand ของแท้ เพนนี่ไวส์ตัวตลกสยองขวัญผู้เสพความกลัว เพนนี่ไวส์จากภาพยนตร์เรื่องอิดเป็นหนึ่งในตัวละครอันเป็นอมตะที่ฝังใจคนทั่วโลก จากผลงานของสตีเฟนคิงตัวตลกหน้าขาวผมแดง จมูกแดงตัวนี้ไม่ใช่แค่ตัวตลกธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกเหนือธรรมชาติที่หลับใหลอยู่ใต้เมืองเดอร์รี่มานานนับศตวรรษเพนนี่ไวส์เลือกที่จะปรากฏตัวในรูปแบบของตัวตลก เพราะมันรู้ดีว่าเด็กๆกลัวตัวตลก และความกลัวของพวกเขาคืออาหารชั้นเลิศของมัน สิ่งที่ทำให้เพนนี่ไวส์เป็นตัวละครที่น่าจดจำที่สุดตัวหนึ่งในโลกวรรณกรรมและภาพยนตร์ก็คือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายใต้เตียง มนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในความทรงจำของแต่ละคน เพนนี่ไวส์จะปรากฏตัวในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น เพื่อทรมานและหลอกหลอนเหยื่อให้จมดิ่งสู่ความหวาดกลัวของตัวเองอย่างสุดขีด แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เพนนี่ไวส์ก็ยังคงเป็นตัวละครที่น่าจดจำและเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ ความน่ากลัวและความลึกลับของมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียน นักสร้างภาพยนตร์และผู้คนทั่วโลก และจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของ pop culture ต่อไปอีกนาน เพนนี่ไวส์ไม่ใช่แค่ตัวตลกที่น่ากลัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกลัว ความมืดมิด และความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ มันเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราพยายามปฏิเสธและหลีกเลี่ยง แต่ก็ยังคงคอยหลอกหลอนพวกเราอยู่เสมอนั่นเอง แซนเวิร์ม สัตว์ประหลาดยักษ์แห่งดาวอาราคิส แซนเวิร์มหนอนยักษ์ทะเลทรายที่อาศัยอยู่บนดาวอาราคิส มันเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ พลังอำนาจ และความลึกลับของดาวเคราะห์ดวงนี้ แซนเวิร์มไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ล่าที่น่าเกรงขาม แต่ยังเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ และวัฒนธรรมของชาวอาราคิสอีกด้วย ด้วยขนาดที่ยาวได้มากถึง 450 เมตร แซนเวิร์มเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งในจักรวาลที่เราได้รู้จัก พวกมันอาศัยอยู่ใต้ผืนทรายอันกว้างใหญ่ของดาวอาราคิส และโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ซึ่งมักจะเกิดจากการเคลื่อนไหวของมนุษย์หรือสัตว์ใหญ่ภายในอาณาเขตของมัน Sandworm ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวและอันตรายเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้าง spice ซึ่งเป็นสารเสพติดที่มีค่ามากที่สุดในจักรวาล โดยจะถูกผลิตออกมาจากกระบวนการทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของ Sandworm และเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่ชนชั้นสูงและผู้มีอำนาจ ชาวดาวอาราคิสมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับ Sandworm มากมาย พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะควบคุมชะตาชีวิตของพวกเขา บางเผ่าเชื่อว่า Sandworm คือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่กลับมาเกิดใหม่ในรูปแบบของสัตว์ขนาดยักษ์ทำให้มันกลายเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ ความลึกลับ และพลังอำนาจที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ The Long One ปรสิตพันธุ์สยองจากต่างดาว The Long One เป็นสัตว์ประหลาดสุดสยองจากภาพยนตร์ตลกสยองขวัญปี 2006 เรื่อง Slither มันเป็นสิ่งมีชีวิตปรสิตจากนอกโลกที่เข้าสิงแกลนแกลนสามีของสตาร่าตัวเอกของเรื่องก่อนจะแพร่พันธุ์และทำลายทุกชีวิตในเมืองวิลซี่ Slither เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากชีวิตคู่ที่กำลังมีปัญหาของแกลนแกลนและสตาร่าระหว่างที่กำลังเดินเล่นในป่า แกลนก็บังเอิญไปเจอกับไข่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ตกลงมาจากอุกกาบาตไข่ใบนั้นปล่อยสารแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายของเขาทำให้แกลนค่อยๆกลายเป็น host ของพยาธิปรสิตชนิดหนึ่งร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ากลัวเขาสร้างรังขึ้นมาและมีความอยากอาหารที่มากเกินควบคุมโดยเฉพาะเนื้อสัตว์อีกทั้งร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าขนลุกทำให้สตาร่าภรรยาของแกนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติและพยายามจะหยุดยั้งเขาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปชีววิทยาของ The Long One ไม่ได้ถูกอธิบายอย่างละเอียด แต่เห็นได้ชัดว่ามันมีวงจรชีวิตและโครงสร้างที่ซับซ้อนทำให้มันสามารถเดินทางผ่านอวกาศและเปลี่ยนรูปร่างทางกายภาพได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังมีความสามารถในการควบคุมสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ให้เป็นทาสของมัน โดยมักจะเลือกมนุษย์เป็น host หลัก เพราะมีความฉลาดและแข็งแรงนั่นเอง The Stuff สิ่งมีชีวิตประหลาดที่กลืนกินอเมริกา Stuff คือสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง The Stuff ในปี 1985 มันคือสารเหนียวข้นสีขาวบริสุทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายโยเกิร์ตหรือมัชเมลโล่ แต่แท้จริงแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เป็นภัยอันตรายต่อมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เรื่องราวเริ่มต้นจากการค้นพบ Stuff โดยบังเอิญของคนงานรถไฟในคืนฤดูหนาวที่หิมะตกด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาได้ลิ้มลองและพบว่ามันมีรสชาติหวานอร่อยเขาจึงนำไปแบ่งปันให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆและในไม่ช้า Stuff ก็กลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นของหวานยอดนิยมไปทั่วประเทศแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ Stuff มีความสามารถในการแพร่พันธุ์และควบคุมจิตใจของมนุษย์ได้ เมื่อผู้บริโภค Stuff เข้าไป พวกเขาจะค่อยๆเสียสติและกลายเป็นทาสของมัน และทำตามคำสั่งของ Stuff อย่างไม่มีเงื่อนไข โดยจะค่อยๆขยายตัวและครอบคลุมทุกสิ่งที่ขวางหน้า จนกลายเป็นภัยคุกคามที่ควบคุมไม่ได้ มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เปลี่ยนรูปร่างได้ และยังสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ในที่ต่างๆ ได้อย่างแนบเนียนทำให้การกำจัดมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ กลุ่มคนที่ยังมีสติจึงต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับ Stuff พวกเขาต้องหาทางหยุดยั้งการแพร่พันธุ์ของมัน และช่วยเหลือผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อของมันให้กลับมาเป็นสติอีกครั้ง Death Angels นักล่ามฤตยูแห่งดินแดนไร้เสียง Death Angels คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่น่าสะพรึงกลัวและเป็นศัตรูตัวฉกาจในภาพยนตร์เรื่อง A Quiet Place พวกมันคือผู้ล่าที่วิวัฒนาการสูง มีความแข็งแกร่งและความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งทำให้โลกใบเก่าของมนุษย์กลายเป็นสนามล่าอันตราย และได้ทำลายล้างสรรพชีวิตบนโลกไปจนเกือบหมดสิ้น พวกมันมีร่างกายที่ผอมแห้ง และปกคลุมไปด้วยเกราะไคตินที่แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า เกราะนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกราะป้องกันตัว แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่วิวัฒนาการมาเพื่อให้สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและอาวุธต่างๆได้ อีกทั้งยังมีแขนขาที่แข็งแรงและแหลมคม ซึ่งใช้สำหรับการเคลื่อนที่และการโจมตีทำให้สามารถฉีกกระชากเหยื่อได้อย่างง่ายดาย Death Angels เดินทางมาถึงโลกด้วยดาวตกขนาดใหญ่ พวกมันมีความสามารถในการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ โดยสามารถวิ่งได้เร็วกว่า 300 ไมล์ต่อชั่วโมง มีประสาทสัมผัสในการได้ยินที่เฉียบคมจนน่าตกใจ สามารถจับเสียงได้แม้กระทั่งเสียงกระซิบเบาๆ ด้วยความสามารถอันน่าทึ่งนี้ทำให้พวกมันสามารถล่อเหยื่อได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ดังนั้นเพื่อความอยู่รอด มนุษย์จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ พวกเขาต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบเชียบที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูก Death Angels ได้ยินเสียงและกลายเป็นเหยื่อของพวกมัน ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การเคลื่อนไหว หรือแม้แต่การหายใจก็ตาม Pumpkinhead สัตว์ประหลาดจากความเคียดแค้น Pumpkinhead ภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกในปี 1988 ที่ผสมผสานความน่ากลัวของตำนานพื้นบ้าน เข้ากับแนว slasher และแฟนตาซีได้อย่างลงตัว เป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของสแตนวินสตันผู้เชี่ยวชาญด้าน Special Effect ชื่อดัง ที่อยู่เบื้องหลังสัตว์ประหลาดสุดสยองในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์มากมาย Pumpkinhead เป็นสัตว์ประหลาดเหนือธรรมชาติที่สามารถถูกเรียกออกมาเพื่อแก้แค้นให้กับผู้ที่ถูกกระทำผิด โดยการฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้าย ไม่ว่าเป้าหมายจะหนีไปที่ไหน Pumpkinhead ก็จะตามหาพวกเขาได้เสมอ ความเชื่อมโยงระหว่างผู้เรียกและ Pumpkinhead นั้นลึกซึ้งมาก ผู้เรียกจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจของเหยื่อของ Pumpkinhead เสมือนเป็นตัวเองที่กำลังถูกทรมาน พวกเขาจะเห็นภาพการฆาตกรรมที่น่าสยดสยองผ่านสายตาของปีศาจราวกับเป็นการถ่ายทอดสด และ Pumpkinhead เองก็จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้เรียกเช่นกัน ดังนั้น วิธีเดียวที่จะหยุดยั้ง Pumpkinhead ก็คือการฆ่าผู้ที่เรียกมันออกมานั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือในภาพยนตร์ภาคแรก เราจะเห็นว่า Pumpkinhead นั้นปรากฏตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่ผู้เรียกในปัจจุบันจะเกิดเสียอีก ซึ่งอาจหมายความว่ามีผู้เรียก Pumpkinhead มาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นได้ และมันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นได้ Constance Nebbercracker วิญญาณพยาบาทในบ้านผีสิง Constance Nebbercracker คือตัวละครที่น่าจดจำที่สุดตัวหนึ่งในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Monster House ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของบ้านผีสิงธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความแฟนตาซีสยองขวัญและเรื่องราวความรักที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ก่อนที่คอนสแตนจะกลายเป็นบ้านผีสิง เธอเคยเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความสูญเสีย เธอถูกจับไปอยู่ในคณะละครสัตว์และต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม จนกระทั่งโฮเลสเนเบอร์แคคเกอร์มาช่วยเธอเอาไว้ และทั้งคู่ก็ได้ตกลงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่โชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งมาล้อเลียนเธอ จนเธอตกลงไปในหลุมก่อสร้างบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนั้นไปตลอดกาลความแค้นและความเจ็บปวดที่สั่งสมมานานทำให้คอนสแตนกลายเป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัว เธอต้องการแก้แค้นเด็กๆที่เคยรังแกเธอ และปกป้องบ้านของเธอที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว บ้านหลังนี้จึงกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่คอยไล่ล่าเด็กๆทุกคนที่เข้าใกล้ เรื่องราวของคอนสแตนยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวด ความสูญเสีย และความแค้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงคน หรือสิ่งของให้กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวได้ เมื่อความเจ็บปวดเหล่านี้ถูกกดทับไว้เป็นเวลานาน มันอาจจะระเบิดออกมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด เดรน ผลผลิตแห่งวิทยาศาสตร์ที่บิดเบี้ยว เดรนคือสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัว ในภาพยนตร์เรื่อง Splice คือผลลัพธ์ของความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่ต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดทางธรรมชาติ การผสมผสานระหว่างพันธุกรรมของมนุษย์และสัตว์ได้สร้างสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวขึ้นมา มันถูกสร้างขึ้นมาในห้องทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์คู่หนึ่งที่ต้องการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบกว่ามนุษย์ แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมาก็คือ สัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความผิดปกติทางกายภาพและจิตใจ เดรนมีลักษณะผสมผสานระหว่างมนุษย์และสัตว์ เธอเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วและแสดงพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ ความผูกพันระหว่างเดรนกับผู้สร้างของเธอนั้นซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัว เธอผูกพันกับเอลซ่าผู้เป็นแม่มากเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็แสดงความต้องการทางเพศที่ผิดปกติต่อไคฟ์ผู้เป็นพ่อ ความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวนี้สะท้อนเห็นถึงความสับสนและความขัดแย้งภายในจิตใจของเดรนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ ภาพยนตร์เรื่อง Splice เปิดไปในคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับจริยธรรมของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การเล่นกับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ เราควรจะก้าวข้ามขีดจำกัดทางธรรมชาติหรือไม่ และเราจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาอย่างไร การได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดและปีศาจมากมายในจอภาพยนตร์เป็นเหมือนการได้เดินทางเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยจินตนาการ และความกลัวที่ถูกปรุงแต่งโดยผู้สร้าง แต่ก็เป็นการย้ำเตือนให้เราได้เห็นถึงพลังของภาพยนตร์ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และกระตุ้นความคิดของผู้ชมได้อย่างไม่สิ้นสุด แน่นอนว่ายังมีปีศาจอีกหลากหลายตัวที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม